เป้าหมายของ ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้าง สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ที่เกิดจากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของกิเลสโลภโกรธหลง ของธาตุ เกิดการพัฒนาปรับปรุง เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ รักษา สภาวะปกติ ของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ปฏิบัติ ต่อธรรมทั้งหมด ด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมให้เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ เป็นหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ในการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ธรรมทุกธรรมที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้เป็นประโยชน์ต่อ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการดำรงอยู่ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ทำหน้าที่งานอาชีพของตนเองอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ในการดึงดูดบ่อเกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางการ ควบคุม บังคับสั่งการหล่อเลี้ยงรักษา พัฒนาปรับปรุง ให้ ดำรงอยู่ได้ ด้วยตัวเอง ที่สามารถ หาประโยชน์จากธรรมทั้งหมดได้ จากการทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างเป็นปกติ ได้ตลอดเวลา ควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาให้ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ สังเกตอย่างละเอียดรู้เห็น ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดำรง ตัวตนที่แท้จริง ของเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีฤทธิเดชอานุภาพ ครอบคลุมธรรมทั้งหมดทุกธรรม ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นไป ใน การ ควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมทั้งหมดที่อยู่ในทุกท่อฐานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นโอกาสในการปรับปรุงเรียนรู้โดยการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างความละเอียด BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รู้เห็น ธรรมทั้งหมดละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นไปเรื่อยๆ ดำรง ความละเอียด ท่ามกลางธรรมทั้งหมด ที่ทำความละเอียดของตนเอง ให้ละเอียดกว่าธรรมอื่นๆ เพื่อรู้เห็นครอบคลุมธรรมอื่นๆให้ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นโอกาสในการเรียนรู้ปรับปรุง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างเป็นประโยชน์อยู่ตลอดเวลา ทำให้แต่ละท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ สามารถรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้เป็นปกติตลอดเวลา สามารถ ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดโดยการพัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทั้งหมด อยู่ใน ความ ปลอดภัยไม่ประมาท โดยเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้แต่ละท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รวมกันอยู่ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในทานศีลสมาธิที่ปกติมากยิ่งขึ้น ที่เป็นการรวบรวมรักษาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราอย่างสมบูรณ์ อยู่ในสภาวะรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ทำธาตุไม่ซ้ำทำธาตุ ที่เป็นผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด ที่ไม่ซ้ำ ที่ปรับปรุงขึ้นจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เกิดเป็นการสร้างชาวศิวิไล ที่มีทานศีลสมาธิปกติ รวมกันอยู่ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยยาอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้เราได้อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการรวบรวม ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้กับธรรมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ได้เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกัน อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย ครบถ้วนสมบูรณ์รวดเร็วตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่ของการ เป็นต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไป กับ ครูบาอาจารย์ของเรา ทำให้ เกิดการสร้าง ชาวศิวิไลสร้างชุมชนสังคมประเทศยกชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ได้ พัฒนาปรับปรุง ตัวเอง ได้อย่างรวดเร็ว ที่เกิดจากหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ครูบาอาจารย์ ท่านนำให้เราได้ปฏิบัติ โดย มีเป้าหมาย เพื่อให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย จากการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆ รักษาดำรงความละเอียดได้ มากยิ่งขึ้น มากขึ้นมาตลอด ประคับประคองตัวเองประคับประคองซึ่งกันและกันได้อย่างสมบูรณ์ขึ้นมาตลอด ซึ่งทำให้เกิดความก้าวหน้าที่เรารับรู้ จาก การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เกิดขึ้น กับ ทุกท่อธาตุธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่สามารถทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆท่ามกลางวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากธรรม ทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนของการ พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ พวกเราก็ได้ ก็ได้ทำหน้าที่ในการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในที่ต่างๆ ตามที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ควบคุมบังคับสั่งการ ตามที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ค้น พบ หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรานี้ เป็นโอกาสให้เราพัฒนา ตัวเองพัฒนา นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ให้มีสุขเจริญรุ่งเรืองประสบสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ตลอด มี ความปลอดภัยไม่ประมาท ในการทำหน้าที่งานอาชีพนี้ โดยอยู่ในตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประคับประคอง หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่พัฒนาตัวเอง ไม่ซ้ำธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ซ้ำโครงสร้างของธาตุ ที่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสมบัติ